เอาละสวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งสำหรับเกม PUBG New State นะครับ วันนี้ผมจะพามาทำภารกิจ Survivor Pass Season 10 นะครับ week ที่ 1 นะครับผม โอเค ปักหลักมาที่เวอร์มอนเลยครับ ภารกิจแรก โอเค คือภารกิจ 1 กับ 2 นี่คือแบบง่ายมากนะครับ โอเค ภารกิจนี้มีชื่อว่าก็แค่เกมนะครับ ก็เก็บเกมไปจริง ๆ นะครับ อันเดียวนะครับ ชิ้นเดียวนะครับผม ส่วนภารกิจที่ 2 นะครับ หาตามหาในนี้หายังไงก็ไม่เจอครับ ผมแนะนำให้ไปตามหาบ้านเล็กนะครับ ออกห่างจากไอ้บ้านใหญ่นิดนึงนะ ก็จะมีครบเลยครับผมเก็บแค่จำนวน 3 ชิ้นนะครับสำหรับใครที่ลงมาเมืองใหญ่แล้วคือแบบมีคนลงเยอะอย่างเงี้ยบ้านใหญ่อะมีคนลงเยอะก็เลยแบบ ไม่ไหวสู้ไม่ไหวก็มาลงเมืองเล็กก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เล่นเกมมัน cooldown กลับมาใหม่อยู่แล้วนะครับผมโอเค โอเคครับ ส่วนอันนี้คือผมเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่ภารกิจของ Survivor Pass นะครับ แต่ว่ามันเป็นภารกิจของ Assassin's Creed นะครับ คือภารกิจของไอชุดใหม่นี่แหละครับผม โอเคนะ คือจำนวนเก็บรูปของมันนะครับ รูปโปสเตอร์ของมันนะครับ เห็นไหมประมาณ 5 รูปนะครับ ตอนแรกผมก็งงว่า เอ้า มันเป็น แมเรียไอลูกแก่นตาไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะก็ไม่ได้กังวลอะไรไม่ได้คิดอะไรเยอะครับ ก็เก็บไปนะครับผม โอเคจำนวน 5 รูปนะครับ ผมก็เก็บไปเลย <laughs> ไม่ได้คิดอะไรมาก และคือผม <laughs> โดดใหม่ครับ เพราะว่ามันหาไม่เจอนะครับผม มันมีน้อยครับ ผมก็เลยแบบโดดใหม่แล้วกัน นี่คือพอผมมารับภารกิจปุ๊บ ได้แค่ 2 ภารกิจครับ ก็เลยงง เอ้า ไม่ใช่เหรอ พอไปดูอีกทีนึง ไม่ใช่ครับ มันเป็นภารกิจของ Assassin's Creed ครับ คนละอันกันนะครับผม โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการสอนทำภารกิจ Assassin's Creed ละกันครับ ว่าเราต้องมาเก็บที่เมืองนี้นะครับผม โอเค ส่วนภารกิจการตามหาลูกตานี่คือแบบมันบอกว่ามีทั่วแมปนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจที่ผมทำแล้วท้อมากนะครับผม คือตั้งแต่ทำภารกิจ Survivor Pass มา อันนี้เป็นภารกิจแรกนะครับ ที่ทำให้ผมหัวหมุนมากนะครับ ซึ่งผมตามหาในคอนวอลนะครับ หาทั่วเมืองเลย คือไม่เจอนะครับ โอเคครับ ตัดมาที่เมืองแอนเคิลวิวนะครับ เออ ไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดนะครับ ซึ่งเมืองนี้นะครับผมก็หาไม่เจอนะครับผม ผมก็เห็นว่าเฮ้ย มันมีร่องรอยการเปิดประตูนะครับ แสดงว่ามีคนมาฟาร์มแล้ว ผมก็เลยทำการ reset ใหม่นะครับ เพื่อที่จะลงมาหาอีกรอบนึงนะครับผม โอเค ซึ่งพอผมอ่านดีๆ คือมันเป็นภารกิจดวงตานะครับ แสดงว่ามันต้องเล็กมากแน่ ผมยังคิดในแง่บวกนะครับ ว่ามันต้องเล็กมากแน่ ผมก็เลยพยายามเพ่งตาดูนะครับผม อยู่ใต้โซฟาหรือเปล่า อยู่ใต้โต๊ะหรือเปล่า ในช่องแอร์และใต้บ้านหรือเปล่า หรือใต้รถ หรือว่าใต้เท้าตัวเองครับ หรือว่าเหยียบมาแล้วเพราะลูกตามันเล็กเกินเลยมองไม่เห็น จากนั้นผมก็ปวดหัวครับมึนหัว ผมก็ออกไปดู YouTube อะไรเล่นๆ จากนั้นผมก็ไปเห็นคลิปฝรั่งเข้าครับ คือแบบ อือหื บังเอิญมาก คือแบบเห็นปุ๊บ โอ้โห รู้เลยครับ จากนั้นผมก็เข้าเกมเลย พอเข้าเกมมาปุ๊บ อ้าว มันอยู่แถวนี้ ใช่ คือเมืองเดิมแหละครับ แอนเคอร์วิลนั่นแหละครับผม โอเค แต่รูปร่างลักษณะบ้านมันต้องเป็นบ้านแบบนี้นะครับผม คือมันมีทุกที่ทุก map ครับ แต่ว่าลักษณะบ้านมันต้องเป็นบ้านแบบนี้ครับ แล้วมันอยู่บนบ้านด้วยนะ คือแบบ โอ้โหพระเจ้า โอเคครับ ตอนแรกผมก็คิดว่า เออ บ้านที่มันมีหลังคายื่นออกมาแบบเนี้ย แสดงว่ามันต้องมีทุกหลังแน่เลย ผมก็เลยตามหาครับ แทบจะทุกหลังเลย บ้านที่มีหลังคายื่นแบบเนี้ย โอเค คนนี้ก็น่าจะคิดแบบผมแหละนะ โอเค คือเห็นแล้วน่าเอ็นดูมากครับ พยายามหลบ <laughs> แต่ขอโทษนะเพื่อน บ้านแบบนี้ไม่มีหรอก คือมันไม่มีครับ มันต้องเป็นบ้านแบบนั้นอย่างเดียวนะครับผม บ้านที่มีหลังคายืดแบบนี้ มันคือมันไม่มีนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเมืองเมซ่านะครับ โอเค ภารกิจนี้คือโดนเก็บไปแล้วแหละครับ น่าจะเป็นไอตัวนี้แหละครับที่เก็บไปแล้ว <laughs> นี่เป็นการทดสอบของผมนะครับ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันมีแค่บ้านแบบนี้นะครับ ที่มีลูกตา จากนั้นผมก็ลงมาที่เมืองนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเห็นร่มนี้ไหมครับ มันลงบ้านเดียวกับผมครับ แสดงว่ามันมีแค่บ้านแบบนี้ครับที่ drop ลูกตานะครับ จากนั้นผมก็ได้ลูกตาปุ๊บผมก็ชิ่งเลยครับ ใช้สเต็ปนินจานะครับ เก็บปุ๊บอันนี้ผมได้มาชิ้นเดียวนะครับ จากนั้นผมก็วิ่งมาดูเมืองเมซ่านะครับผม โอเค คือเมืองเมซ่านะครับ มันก็มีนะครับ บ้านหลังนี้จะอยู่ที่บนตัว E เลยนะครับ ME เนี่ยนะครับ MESA นะครับ จะอยู่ที่ตัว E เลยนะครับผม โอเค บนหัว E เลยนะครับ ก็มาหากันได้นะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับ ส่วนเมืองเอนเคอร์วิลนะครับ เออ มันจะอยู่ที่โรงจอดรถ แล้วก็บ้านตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ระหว่างถนนนะครับ บ้านที่ผมเอาไว้แล้วใช้สเต็ปนินจาย่อหนีมานะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ก็คือเมืองเชสเตอร์นะครับ อยู่ที่สถานีตำรวจเลยนะครับ อยู่ข้างๆสถานีตำรวจนะครับ มาเอากันได้นะครับหนึ่งหลังมันจะมีโอกาส drop 1-2 ชิ้นนะครับผม ส่วนตรงนี้คือผมตุยครับ แล้วเพื่อนชุบมา แล้วผมก็ลงมาถูกบ้านถูกหลังพอดีเป๊ะนะครับ โอเค อันนี้จะอยู่ที่เมืองเพนโรสนะครับ โอเค คือมันจะมีอยู่ 2 หลังนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยซ้ายขวาเลยนะครับ เห็นไหมโอเค คือแบบ โอเค มาหากันได้นะครับสำหรับพวกที่แบบไม่กล้าลงเมืองใหญ่ๆนะครับ เมืองเล็กๆ มันก็มีให้นะครับผม โอเค แค่เก็บแค่ประมาณ 5 ชิ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าโดนแย่งหมดอย่างเงี้ยก็โดดลงโดดลงใหม่ครับ เข้าออกเข้าออกใหม่ครับ โอเค รับไปแล้วครับภารกิจสุดท้ายนะครับ คือโอ้โห หัวหมุนมากนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับภารกิจนี้ไอภารกิจสุดท้ายก็ยากพอสมควรเพราะเป็นกำลังใจให้กับผมก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมโย
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight.